วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 66 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการให้อภัย ในหัวข้อ ปฏิบัติต่อผู้คนด้วยจิตที่เสมอภาค จัดการปัญหาด้วยจิตสงบนิ่ง วางตัวด้วยจิตปกติ คติธรรมบทที่ 66 9 คนที่สู้เราไม่ได้ทุกอย่าง แต่ยังได้รับความเคารพจากเราทุกด้าน ชีวิตของเขาย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงท่ามกลางความเคารพ 10 การปฏิบัติต่อผู้คนด้วยจิตที่เสมอภาค จัดการปัญหาด้วยจิตสงบนิ่ง การวางตัวด้วยจิตปกติ คือความสามารถที่ยอดเยี่ยมที่สุดของชีวิตคนเรา 11 ความแข็งแกร่งที่แท้จริงมิใช่สามารถสยบอะไร แต่สามารถรับอะไรต่างหาก 12 เมื่อมีความรักในดวงจิต มองอะไรก็สบายตา หากกำลังกายและจิตเข้มแข็งพอ สภาพที่ยากลำบากทั้งหลาย ล้วนจะแปรเปลี่ยนเป็นการเติบโตได้ เมื่อจิตภายในสงบนิ่งพอ ความกลัดกลุ้มทั้งหลาย ล้วนจะแปรเป็นสติปัญญา จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 เผยแพร่วันที่ 2000